อยค่ะ
อะไรนะคะ หน้านี้เหรอ
อ่านตัวนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ หน้านี้ อันนี้อ่านได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อ่านไหนอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
อ
หอ
หอมอาหมา หอนออหนาอันนี้ก็
สวัสดีจ้า
หอนออาหนาหนาเอ็ดนา
อ่า
นี่ก็หอ
นอ
นออานานาโทนา
อืม อ่ะ ดัง ๆ นะแม่ไม่ได้ยิน
นี่ก็หอถอ
หอยอ
หอยออายาหยาโทยา
อืม อ่าเร็ว นี่
อืมหอมออีหมี
อืม
หอมออู
หอนออี
หอนออีหมี
อืม
หอวออีหวี
อืม
ก็ก็กีกุกีเก
อะไร นี่อะไร
ก็กกกีกัวกีโกอ๋อหนูหนู
หอนออู
หนูหอมออูหมู
โอเค อ่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ยออายายาเอกยา
ยออายายาไม่เอก
ยา
ย่า ระหว่างย่า ย่านี้ กับย่านี้ อ่ะ อธิบายให้แม่ฟังสิ
ย่านี้กับย่านี้ค่ะ
ย่านี้คืออะไรคะ
ย่าเป็นย่าค่ะ
เป็นย่าอะไรคะ
เป็นย่าของถ้าใครไม่ปลูกเมล็ดอะก็ย่าตายเลยนะคะ
ใครไม่ปลูกเมล็ดหญ้าตายเลยนะคะ นี่คือต้นหญ้า ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะแล้วนี่คือหญ้าอะไรคะ
หอยอ อายายาโทย่า
เออหอ หอยออาหยาหยาไม่โทหญ้า โอเค อันนี้ใช่แล้วอันนี้
หอยอ
ยอ
ยออายายาเอยา
เอ๊ะอะไรยออา
เต็ม เต็มหอยออายายาเอยา
ยออายา
ยาเอยา
เอออันนี้คือหญ้าอะไร
ยาของน้องที
อ๋อหญ้าของน้องกี่ใช่ไหมคะหญ้านี้กับหญ้านี้ต่างกันใช่ไหมคะ เขียนก็ต่างกัน อ่ะ อ่านต่อ
ปอเอาปูปูเอปู
หืม ปออะไร
ปออาปาปาโทป้า
ป้านี้ลูก ปออา
ปา
ปาไม่เอก
ปา
ป่า ป่าคืออะไร
ปาจู
ไม่ใช่ ป่าจูนะคือปู่จ๋ามิกิไม่ใช่ อันนี้ป่าก็คือ
ป่าก็ ป่าที่ปู่เข้าไปใช่ไหม
อ่าป่าที่ปู่เข้าไปใช่ที่ปู่ไปเขาใหญ่ อันนั้นคือป่าอ่ะ
ใช่
ที่ปู่ไปปลูกต้นกล้วย
ที
ใช่
่ ที่ปู่ขับรถไปบื้อบื้อบื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ และนี้อะคะปออา
ปออาปาปาโทปา
ปออาปาปาไม่โท
ป้า
ป้า ป้านี้คือใคร
ก็ป้าก็คือป้าแอนไง
อ๋อป้าแอนก็คือคนที่เป็นพี่ของแม่ ใช่ไหมคะอ่ะมอ
มอแอแม่แม่โทแม่
โอ้ยมั่วมออะไร
มออามามาโทหมา
เฮ้ย อย่าแกล้ง มออา
มา
มาไม่โทร
หมา
ม้า ม้าก็คืออะไร ม้าคืออะไร
หมาคืออะไรไม่รู้
ม้าก็คือสัตว์ไง สัตว์ที่ร้องร้องไง
แน่แน่
ฮะ
แน่แน่
อ่ะ อ่านต่อ ผอ
ผออาผาผาโทผา
เออ ผ้า อ่ะ ฟออา
ฟออาฝาฟ้าต่อฟ้า
เออ
หาหน้าหนาหนาหนา
หออา
หาหาหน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 าเนื้อหนานี้
หาไม่โทร
ห้า
อืม ชออี
นี่กอง
ขออี
ขี่
ขี่ไม่โทร
ขี้
ชออี
ชีทีโทชี
อืม
ซาโอโซ
สะสระอะไร
ซาอีซีเซเอซี
เออ ซี่ฟันใช่ไหมซีไม่โทร
สี
อืม ทอทหาร ทออี
ทีทีพี
เออ พอ
พออีพีพีเอพี
เออ กอแอ
กอแอแกแกเอแก
เออกอแอแก แกไม่เอก
แก่
แก่ แกไม่โทร
แก
แกไม่โทร แก้
แกไม่โทรแก
ชอแอ
แช
แชไม่เอก
ชาเอแช่
แช่ มอแอ
แม่แม่โทรแม่แม่
แมไม่เอก
แม่ ยออา
สระอะไร
ยอแอแยแย่แย่
เอออันเนี้ย
พอแอแพแพแพ
อืม
พอแอ
พอแอแพ
แอแพแพโทแพ
แพไม่โท ใช่
เขียนก่อน
อ่ะ อ่ะเขียนก่อน